หนุ่มโสดคนต่อไป
คนนี้
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเรียกว่ายายอยากจะลงเล่นเองเลย
ใช่ ถูกต้อง
มี
อิ่มตา และก็อิ่มท้องด้วยคนนี้ พูดได้คำนี้
เพราะนั้นมาเลยครับหนุ่มโสดคนต่อไป
Baby, why you playing with my love? I'm trying to be patient with you now.
ว้าว
เต้นมากครับ
ครับผม
นะคะ
หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาผู้ชายคนนี้เป็นอย่างดีนะฮะแต่เมื่อยืนตรงนี้
ค่ะ
แนะนำตัวใหม่ไม่นับที่ผ่านมาทั้งนั้น
ครับผม
ถามก่อนเลยเป็นไงฮะหนุ่มโสดบรรยากาศที่อยู่ตรงนี้
ไม่ตื่นเต้นสุดๆเลยครับเพราะว่าไม่เคยเจอ ไม่เคยอยู่ท่ามกลางผู้ชายที่หน้าตาดีเยอะขนาดนี้มาก่อน
ว้าวแต่นี้จะเห็นเลยว่าเมื่อกี้กระสวยเปิดออกมามีหลายคนที่เสียอาการ เดินเปรี้ยกลับเลยมีอยู่เลยที่ฉันเห็น
ซึ่งคุณพร้อมใช่ไหมฮะ
ครับผม
แนะนำตัวพวกเรารู้จักเลยครับ
ครับผมชื่อออฟครับผมกสินเดชเจริญนะครับ ก็อยากลดสถานะโสดอยากมาเป็นคนโปรดของใครสักคนครับผม
ลองกรีดด้วยลองกรีดด้วย
เพราะฉะนั้นผมเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะฮะชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ยังไง
ไม่มีนะฮะ